ครับทักทายสบายดีครับพี่น้องมาพบกับน้องต้นครับผม
เอาเลยใช่ไหม
ปลาเข้าแล้ว
ใช่ข้างล่างตีแล้วอ่ะ
ปลากดครับผม อ่ะน้องต้นจัด กึกนิดเดียวเออ
ไหนบอกว่าไม่ตี
<laughs> ติดแล้วไงเนี่ยเขาปลามันขึ้นตัวมาแล้วเหรอ
ไหน
หมุนมามึงหมุนมาเรื่อยๆมึงก็หมุนดิ
มาข้างล่างดูดิดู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  ดูดูดู ลงเลยไหม
ครับทักทายสบายดีพี่น้องครับผม ปลาเข้าถี่มาก มีไหม เอ้า ไม่ติดอ่ะ
ไม่ไม่ไม่
บติดพี่น้อง เอาไหมเอาไหม <laughs> ได้มาแล้วตัวหนึ่งครับผม
หยุด
ไปเรื่อยๆครับผม วันนี้ มากับน้องต้นเอ้า รุ่นขนาดเลยพี่น้อง <laughs> น้องต้นก็ได้
เต็มที่ เอ๊ยอย่าหลอกกูดิ
ไปอีกแล้วพี่น้อง มันหัวหัวละแลนไปเอาเบสขยับขี่รถสวนมาพอดีตกใจวะ
ดูยังไง ไปแล้วพี่
ลองเก็บมาดูดิ เออมึงไม่ต้องจึกแรงอ่ะเออ หนักไหมอ่ะ
เฮ้ย ตาเหรอตีเหรอ
<laughs>
เออตีแล้วพี่สับ
ติดเหรอ
ตีดิ
นะติดเดี๋ยวพี่เอาขึ้นแน่
ทำยังไงอ่ะ
ได้เดี๋ยวพี่เอาขึ้น
ที่ไหน
เดี๋ยวพี่เอาขึ้นเอาขึ้นเอง นู่นเรามึงไม่เอาตัวนู้นนะไอ้นี่ตัวนู้นกระตุกแล้ว
เออ นี่นี่
นู่นนู่นตัวกินแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึง
มาดิมือมาดิ
ไอ้เนี่ยเมื่อกี้ตกทางสูงเลย
ไปแล้วอ่ะ
ยังนู่นเอาเร็วนู่นนู่นนู่น ไอ้ยะ ติดไหม ไม่ติดนะ ปรากฏมันจะกินอยู่ดอนตูนนะ
พูดได้เหรอ พี่ ดูนะ ผมซื้อดีกว่าเว้ยสัตว์ เออเอาดิมือเอาดิเอาดิ
เออเอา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 ติดที่
หนึ่งชั่วโมงแล้ว ไอ้กูถึงแม่นะ
มัดเบ็ด
ฮะ
มัดเบ็ด
เอาขาดเลยเหรอ
ก็ดึงให้ สายเป็นขาดไง
แล้วพี่ดึงยังไงนะให้แค่ไอ้
ดึงตรงๆไง
นี่ ดึงตรงๆขานี่เหรอ
ดึงขึ้นมา พี่น้องเบิ่งเอาด้วยครับผม
อ๋อจริงๆผมเดี๋ยวผมลงไปก็ได้
ลงไปทำไม
ก็ลงไปเก็บนี่
ตาเบ็ดมันมีเป็นร้อยเลย เดี๋ยวรอให้น้ำแดงเยอะ
กูไม่อยากรอของนั้นแล้วตีเมื่อไหร่ก็มึงตีก็เมื่อไหร่
ๆติดก็ติดไม่ติดก็แล้วแต่
แล้วแต่
ต้องรอให้น้ำแดงๆเยอะๆตอนนี้มันน้ำน้อยไง
ได้ถึง
มึงจะไปฝากพี่เดอร์ตัวเดียวเนี่ย พี่เดอผมจะมาทำเพี้ยตัวเดียว
กูร้อนกูร้อนนี่ต้องนี่ นี่ร้อนเนี่ย
ร้อนก็เล่าเลยนะ
นี่กูออก
มันต้องมาน้ำแดงๆเลยน้ำน้ำมัน
คำเดียวนะคำเดียวนะ
อืม คันมันก็พันหนึ่งเหรอ
ฮะ
คันมัน
เฮ้ยอย่าดูดึงมัน
คันมันก็เป็นพันนี่แหละพันกว่าก็ผมซื้อแต่ว่า กูซื้อแต่สี่ปีแล้ว
อ๋อคันบอกว่าสามพันหมดเลยสามพันกว่าบาทนี่หรอ ใช่ไหม
ไม่ใช่เฉพาะคันมันตกพันกว่าบาทแล้วเหรอ
เฮ้ย มือนี่อย่ามาพูดดิ
เอา
กูจะไปก่อนดิ
นี่ตัวเดียวเลยนะ แต่มันก็เข้าอยู่มันเอาเข้าจอไง ปลามันน้ำมันตื้นนะ น้ำมันน้อย
โอ้ตรงโค้งอ่ะหลังบ้านน่ะ
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปวันหน้าครับนะ
เออตั้งแคมป์นอนเลย
ครับ
เดี๋ยวนี้เขาถมที่หมดแล้ว
หนีฝนหนีน้ำครับผมฝนมาแล้ว ตอนนี้ผมกับน้องต้นกับสิได้ย้ายไม้ครับผม
ห้าเจ้าค่ะ กอดโคตรเนี่ย
ครับ
โอ้มันกับห้านี่
ครับ
ได้ไหม
ได้ตัวเดียวครับนะ ตอนนี้ก็สิได้ย้ายไม้กันแล้วครับผมน้ำบ่มีครับผม เบิ่งสภาพไม้แห้งแก้งแดงเนี่ย แต่ก็ยังดีที่พอมีโตให้พี่น้องได้เห็นครับผม ต้นออกมาเนี่ย เดี๋ยวพี่แกะเอง
ก็ ก็อย่างนี้
เออ
เออ
อย่างเงี้ยดูว่า สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ล่ำลาพี่น้องเพียงเท่านี้ครับผม กับปลาโตหนึ่ง เจอกันคลิปหน้านะครับเนาะคลิปนี้ละ บัวประสบผลสำเร็จปานใด ฝากพี่ฝากน้อง สำหรับกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอีสานฟิชชิ่งเรื่องมาเรียครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับเนาะ คลิปหน้าพ้อกันครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม